วิเชียรบ้านทุ่งเฮ วิเชียรบ้านทุ่งเฮ
สุดยอด สุดยอดมากๆ วิเชียรบ้านทุ่งเฮ วิเชียรบ้านทุ่งเฮ โอ้ผมพวงดวงมณี เจ้าแอบนี้ทิ้งพี่ไปไหน ทิ้งลูกน้อย เหลือแต่รอยอะไร ไม่ห่วงใย ดูหรือใจของแม่นาง สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่ง วิเชียรบ้านทุ่งนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศบรรยากาศของการเก็บพริกขี้หนูนะครับ สายพันธุ์ดวงมณีโอ้พุ่มพวงดวงมณี เจ้าจากหนีไปไหนประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นเพลงต้นฉบับอุ้มลูกตามเมียของสอนเพชรสอนสุพรรณ นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ผมไม่ใช่นักร้องมืออาชีพแล้วครับ ร้องเล่นๆเพื่อประกอบ การถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ คุณผู้ชมครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นครั้งที่สองแล้วของทัวร์นาเมนต์ปีนี้นะครับ เห็นว่าบรรยากาศในการเก็บพริกขี้หนูวันนี้ มีผู้คนมาเก็บกันเยอะทีเดียวนะครับ ในร่องพริกขี้หนูอยู่ที่หมู่ที่สามบ้านไซงดตำบลไทรขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับ คุณผู้ชมครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นบรรยากาศของการเก็บพริกขี้หนู ราคาณวันนี้นะครับได้รับรายงานว่ากิโลละ สี่สิบห้า บาท ค่าแรงงานจ้างเก็บกิโลละ สิบ บาทนะครับ คุณผู้ชมครับก็พออยู่ได้ ดีขึ้นหน่อยแต่ว่าเคยขึ้นสูงสุด หกสิบ ขึ้นไปได้วันเดียวก็ลง ห้าสิบ และก็ลง สี่สิบห้า ลง สี่สิบ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นพริกขี้หนูนี่ไม่สามารถที่จะ รอไม่สามารถที่จะรอราคาได้ถึงกำหนดที่จะต้องเก็บก็ต้องเก็บนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ อย่างน้อยๆอย่าให้ต่ำกว่าโลละสี่สิบนะครับก็พออยู่ได้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้นะครับก็เลยถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็น ครับเป็นไงบ้างครับได้ชมบรรยากาศของการเก็บพริกขี้หนูกันแล้วนะครับวันนี้เก็บเสร็จก็จ้างคนแบก ลำเลียงพริกขี้หนูที่ใส่ในกระสอบปุ๋ย นะครับเก็บใส่ถัง เมื่อเต็มถังแล้วก็ลำเลียงถ่ายใส่ กระสอบปุ๋ยสอบปุ๋ยหนึ่งก็ประมาณสอบละชั่งแล้วน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลเมื่อใส่ใส่สอบปุ๋ยเต็มแล้วก็ลำเลียงมาชั่งนะครับมาชั่งชั่งเสร็จพ่อค้าก็ ลำเลียงขึ้นรถแล้วก็พาไปส่งที่ตลาดหัวอิฐตลาดหัวอิฐนครศรีธรรมราชเป็นตลาดกลางของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับซึ่งพริกขี้หนูก็เป็นพืชเศรษฐกิจของชาวอำเภอหัวไทรอีกชนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับวิเชียรบ้านทุ่งนะครับถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยกด subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ